ที่ไม่ได้พูดคุยกัน ภายในใจของเขาคิดอะไรอยู่กับคุณ คุณสองคน ไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว คุณสองคนต่างคนต่างอยู่ เวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เวลานี้เขาคิดอย่างไรกับคุณ เรามาดูพลังงานไพ่กันทุนเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมเขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณเวลานี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ จากการที่ไม่ได้พูดคุยกัน จากการที่อยู่ห่างเหินกัน เขารู้สึกอย่างไรขอห้าใบนะ คนที่ไม่ได้พูดคุยกันเขารู้สึกอย่างไร เขาอยากพูดคุยกับคุณนะ คนคนนี้อยากพูดคุยอยากเจรจาบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ สามเหรียญประสบการณ์ก่อน เขาอยากพูดคุยกับคุณนะใต้สำรับ The Devil คนคนนี้ เคยทำไม่ดีกับคุณใช่ไหม คนคนนี้ ไปมีมือที่สามใช่ไหม The Devil คุณมีการทะเลาะกันใช่ไหม คุณมีการไม่เข้าใจกันต่างคนต่างหันหลังให้กัน The Tower คุณมีการทะเลาะกันจากการที่เขาไปมีมือที่สาม คุณสองคนมีการทะเลาะกันอย่างรุนแรง The Tower Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้คุณสองคน จะต้องได้เจอกันอีกรอบคุณสองคนต้องมีวาสนาต่อกัน Judgment คุณสองคนมีการตัดจบกันมาแล้วใช่ไหม The Death ตัดจบสามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้นะที่ผ่านมาคุณมีการตัดจบกัน มีการทะเลาะกัน จากการที่เขาคนนั้นไปมีมือที่สาม คุณสองคนมีการตัดจบกันคุณสองคนมีการทะเลาะกัน เวลานี้เขาอยากติดต่อหาคุณนะแปดไม้เท้าเมษสิงห์ธนู เขาอยากติดต่อหาคุณมากๆคนคนนี้คนที่มีประเด็นต่อกัน เขาอยากมาพูดคุยกับคุณนะ เขาอยากจะมาเจรจากับคุณเขาอยากจะมาขอโทษ เขาอยากติดต่อหาคุณมากๆคนคนนี้ The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้จะเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแต่สิ่งดีเข้ามา The Lover เขายังรักคุณนะ คนคนนี้เขายังรู้สึกรักคุณมากๆนะ จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ The Lover เขายังรักคุณนะเขาอยากมาพูดคุยกับคุณนะคนคนนี้